ไม่คิดแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีคนสนใจที่ทำกรีกโยเกิร์ตสีชมพูมากขนาดนี้หายไปนานแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปตั้งแต่เดือน
ว่า ที่
3 ไม่ใช่ว่าหัวมีกัดคองหรือว่าอะไรนะ
ไม่
แต่ว่ามันหมดมิหนำซ้ำโคตรแพงคนที่จะซื้ออีกเครื่องนี้ได้จะต้องเป็นคนที่ใจรักในการกินกรีกโยเกิร์ตมากๆหรือไม่ก็เธอไม่ได้มีปัญหาต่อด้านเงินในบัญชีทางนี้ถ้าใครเป็นผู้เริ่มต้นที่อยากจะทำกรีกโยเกิร์ตแบบสมัครเล่นอันสีฟ้าๆอันเล็กๆตะกี้เนี่ยก็ใช้ได้
คือ หรือ ทาง แต่มันไม่ได้ดีเท่าไง
สปริงการกรองแล้วก็ปริมาณทั้งความน่ารักที่มันเป็นสีชมพูกรองออกมาแล้วมันน่าดูกว่าใช่ไหมเป็นรูปดอกไม้รอบนี้ทางเราจะใช้บลูเบอร์รี่ในการแต่งหน้าดูบ้างซึ่งมันอาจจะไม่ได้น่ารักเท่าเหมือนสตรอเบอรี่รอบที่แล้วก็มีความทุลักทุเลในการจัดจานเป็นอย่างมากความหวานด้วยน้ำผึ้งป่าของภวินีแต่กูซื้อที่กรุงเทพก็น่าจะเป็นน้ำผึ้งเมืองมากกว่าอันนี้ก็คือเป็นการจัดจานรวบรวมตามความสามารถที่มีให้ทั้งหมดแล้วสามารถในการจัดจานก็เรื่องหนึ่งส่วนความสามารถในการกินก็อีกเรื่องหนึ่งมึงวันนี้จะได้กินตอนกี่โมงกูละปวดเหตุกลุ่มหาเอาเป็นว่าถ้าใครจะซื้อเครื่องกรองกรีกโยเกิร์ตอันนี้ตามพิกัดเอาไว้ที่ซ้ายล่างแล้วนะลูกสาว
อีก ก เดี๋ยว ซึ่ง แล้ว เติม อัน ความ แปด